ผู้ใหญ่นะครับทั้งเด็กๆนะครับวันนี้มาพบกับขวัญใจของท่านนะครับมาพบกับนักการเมืองที่ มีอุดมคติแล้วก็เป็นตัวอย่างกับพวกเราครับปรบมืออีกครั้งครับกับท่านชวนหลีกภัยครับ
ครับพี่น้องที่เคารพครับ ผมก็เพิ่งเดินทางมาถึงครับ เพราะว่ามีภาระตั้งแต่เช้าครับพี่น้องฮะ แล้วก็มีงานที่ต้องทำ ก็ ก็วิตกเหมือนกันว่าจะมาไม่ทัน เพราะว่า ในช่วง หลายปีที่ผ่านมานี้ผม เข้ามาที่นครนายก หลายครั้งอย่างน้อยก็มาในช่วงที่ช่วยคุณชาญชัย แล้วก็ ผมก็มีญาติอยู่ที่นี่คือมีน้องเขยอยู่ที่นี่ ที่นครนายกอยู่ด้วย แล้วก็มางานญาติของเขาแล้วก็พอดีเมื่อ ต้นปีนี้เองครับก็มีคุณแม่ของเพื่อนเสียชีวิต เพราะฉะนั้นก็เข้ามาหลายครั้ง แต่ว่าที่อยากจะมาพบพี่น้องวันนี้สำคัญอันหนึ่งก็คือว่า อยากจะถือโอกาสนี้มา ให้กำลังใจ เพราะเวลาพี่น้องพบพวกเราพี่น้องก็บอกให้สู้สู้ เราก็วิตกเหมือนกันว่าพี่น้องบอกให้เราสู้แล้วพี่น้องสู้หรือเปล่า ครับก็ต้องสู้ ก็อยากให้กำลังใจครับพี่น้องครับ เพราะบ้านเมืองเนี่ยเป็นของเรา ผมก็ขอถือโอกาสนี้หนึ่งขอขอบพระคุณที่พี่น้องได้กรุณาเลือก ให้คะแนนกับผู้สมัครของเราถึงแม้ว่าสอบไม่ได้ สองคะแนนระบบบัญชีรายชื่อ เราได้มาก แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ไปเสริมทำให้ผู้แทนระบบบัญชีรายชื่อเราได้หลายคนเพราะฉะนั้นขอขอบพระคุณพี่น้องไว้ในโอกาสนี้ ผมจะใช้เวลาไม่มากนักเพราะว่า หลายท่านคงหิวแล้วนะครับอย่างน้อยผมหิวแล้วนะครับพี่น้องครับ ขออนุญาตพี่น้องทั้งหลายว่า ในระบบประชาธิปไตยนั้น ที่จริงแล้วพี่น้องทั้งหลายเนี่ยครับคือเจ้าของอำนาจ พี่น้องทั้งหลายเป็นเจ้าของประเทศ และพี่น้องก็เลือกตัวแทนเข้าไป ตัวแทนของพี่น้องก็เข้าไป ทั่วประเทศพรรคไหนมีเสียงก็มากก็ได้ตั้งรัฐบาล พรรคที่ไม่ร่วมรัฐบาลก็เป็นฝ่ายค้าน ประชาธิปัตย์ก็ดำรงสถานะอย่างนี้มาหกสิบกว่าปีแล้ว คือ เป็นรัฐบาลบ้างเป็นฝ่ายค้านบ้าง เมื่อชนะก็เป็นรัฐบาล เมื่อแพ้ก็เป็นฝ่ายค้าน ไม่ได้แปลกอะไรเลยครับพี่น้องครับ ผมเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ได้เป็นรัฐบาลสองครั้งเป็นนายกสองครั้ง เป็นผู้นำฝ่ายค้านสามครั้ง พรรคก็เข้ามาแข่งขันกับ พรรคการเมืองต่างๆและก็พรรคต่างๆก็เข้ามาแล้วก็หายไป เข้ามาแล้วก็หายไป แต่ว่าประชาประชาธิปัตย์ของพี่น้องยังยืนหยัดอยู่ตลอดเวลาจนบัดนี้หกสิบหกปีกว่าแล้วพี่น้องครับเราก็ภาคภูมิใจที่ เราเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องมาไม่ว่าในฐานะอะไรก็ตาม แต่เมื่ออยู่ในฐานะอะไรก็ตามพี่น้องครับ หน้าที่เราก็คือต้องทำงาน ผมต้องเรียนพี่น้องเรื่องนี้เพราะผมฟังน้ำเสียงคนในรัฐบาล ก็พยายามจะทำให้เกิดความรู้สึกว่ามีคนจะล้มรัฐบาลบ้างมีคนจะทำให้รัฐบาล อยู่ไม่ได้บ้าง ความจริงแล้ว หน้าที่ของ ผู้แทนราษฎรทุกพรรคครับ ต้องคอยตรวจสอบรัฐบาล แต่ในระบบนี้คนเป็นรัฐบาลคือเสียงข้างมากเพราะฉะนั้นผู้แทนราษฎรที่เป็นฝ่ายรัฐบาลเขาก็ไม่สามารถที่จะตรวจสอบรัฐบาลได้เหมือนอย่างฝ่ายค้าน พูดง่ายๆเมื่อเขาตั้งรัฐบาล เขาก็ต้องหนุนรัฐบาลอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับไม่ใช่เรื่องผิดอะไรเพราะฉะนั้นอีกฝ่ายหนึ่งคือฝ่ายค้านจึงต้องทำหน้าที่ตรวจสอบโดยเข้มข้น เพื่ออะไรพี่น้องครับเพื่อรักษาประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ผมต้องเรียนเรื่องนี้กับพี่น้องเพราะเมื่อฝ่ายค้านเป็นในบางเรื่องก็มีความพยายามที่จะบิดเบือนเช่น นโยบายจำนำข้าว ความจริงสิ่งที่ฝ่ายค้านเตือนนั้นก็เพื่อประโยชน์ของชาวนา และเพื่อประโยชน์ของประเทศ แต่คนของรัฐบาลจะบิดเบือนครับ จะบิดเบือน เช่นเมื่อใครติงให้ความเห็นที่ต่างไปก็บอกว่า ให้เห็นแก่ชาวนา ผมอยากถือโอกาสนี้กราบเรียนพี่น้องไม่ว่าชาวนาชาวสวนชาวไร่ ทุกอาชีพที่สุจริต เป็นอาชีพที่ควรให้ความชื่นชมยกย่องทั้งสิ้น และต้องช่วยให้อาชีพเหล่านี้อยู่รอด พี่น้องชาวนาก็ต้องอยู่รอด แต่นโยบายที่จะนำมาใช้กับพี่น้องชาวนานั้นก็ต้อง คำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมด้วย เงินทุกบาทเป็นของพี่น้อง เราต้องเสียเงินไปเป็นแสนแสนล้านบาทเราต้องให้ชาวนาได้จริงๆไม่ใช่ชาวนาได้เป็นหนึ่ง อีกสองส่วนคนอื่นเอาไป อย่างนี้ใครเสียหายครับ ประเทศเสียหาย เราไม่ได้เป็นมหาเศรษฐีนะครับพี่น้องครับประเทศเราก็พอมีพอกินพออยู่พูดง่ายๆเราก็ไม่ลำบากถ้าเรายึดในแนวทางที่ในหลวงแนะนำคือรู้จักความพอเพียง แต่เมื่อไหร่เราไม่รู้จักประมาณตัวเอง เราใช้จ่ายเกินตัว เรามีการทุจริตโกงกินมาก บ้านเมืองเราก็อยู่ยาก อันนี้คือสิ่งที่อยากให้พี่น้องได้ตระหนักทุกวันนี้ผมก็ห่วงใยเหมือนอย่างที่พวกเราหลายคนห่วงใย กล่าวคือ เงินที่เราใช้ไปในโครงการต่างๆปรากฏว่ามีการรั่วไหลหรือพูดง่ายๆคือประโยชน์ที่ได้นั้นไม่คุ้มกับที่ เราได้ไป อย่างกรณีนโยบายจำนำข้าว พี่น้องผมเข้าใจดีครับ ว่ารัฐบาลก็เจตนาให้ชาวนาได้ประโยชน์ เราเข้าใจดีและเราก็อยากให้ชาวนาได้ ได้มากกว่านั้นอีกครับ แต่เราไม่เห็นด้วยถ้านโยบายนั้นทำให้ชาวนาส่วนใหญ่ไม่ได้ประโยชน์ และประโยชน์นั้นรั่วไหล ตกไปอยู่กับคนอื่นซึ่งไม่ควรจะได้ เช่น เราต้องเสียเงินมากมายเพื่อไปช่วย ชาวนาเพื่อนบ้าน ไม่ใช่คนในประเทศเรา แต่เราต้องเอาเงินไปซื้อข้าวของเขาและมันมีการทุจริต หรือมีพฤติกรรมที่ทุจริต ซึ่งเป็นการสมคบกัน เช่นแอบเอาข้าว จากต่างประเทศเข้ามา ซื้อราคาถูกๆแล้วมาขายแพงในเมืองไทยและเงินที่ซื้อเงินใคร เงินพี่น้องทุกบาททุกสตางค์ แต่สิ่งเหล่านี้คนส่วนใหญ่จะไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเอ๊ะ มันกระทบ พวกเราได้อย่างไร ช่างหัวมัน เราไม่ได้เสียหายเราคิดว่าเราไม่เสียหายแต่ความจริงเราเสียหายพี่น้องครับเพราะเงินนี้ ถ้าเราเอามาใช้ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือให้โรงพยาบาล ซื้อ เครื่องไม้เครื่องมือให้กับโรงเรียน ให้วิทยาลัย เราก็ได้ประโยชน์กับคนทุกคนแทนที่พี่น้องจะไปศิริราช แทนที่พี่น้องจะไปโรงพยาบาลจุฬา แทนที่พี่น้องจะไปรามาพี่น้องก็รักษาในจังหวัดของเราเองเพราะโรงพยาบาลจังหวัดเรามีเครื่องมือพร้อม แต่ เราไม่พร้อมเพราะ เราไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อเครื่องมือให้กับโรงพยาบาลในต่างจังหวัดอันนี้เป็นของจริงพี่น้องครับ ตอนผมถึงบอกว่าเงินทุกบาท มีความหมาย เราอยากให้ชาวนาได้ประโยชน์มากมากกว่านี้ แต่เราไม่อยากให้เงินนี้รั่วไหลสมมติเราใช้ไปแสนแสนล้าน ชาวนาได้สามหมื่นล้าน อีกเจ็ดหมื่นล้านรั่วไหลพี่น้องไม่เสียดายเหรอครับ ผมเชื่อว่าถ้าใครที่รู้ความจริงลึกๆจะเข้าใจ เหมือนกับ พี่น้องครับเหมือนกับนโยบายบางเรื่องประโยชน์มันได้ทั้งนั้นแหละครับแต่ระหว่างได้กับเสียเนี่ยอะไรมากกว่านี่คือเราต้องคิดอย่างเช่นรัฐบาลมีนโยบายว่าใครซื้อรถยนต์คันแรก ภาษีสรรพสามิต คืนให้ไม่เกินหนึ่งแสนบาท ได้ประโยชน์ไหมครับได้ ได้กับใครครับได้กับคนซื้อรถและคนขายรถ แต่ภาษีที่เสียไป เป็นหมื่นหมื่นล้าน พี่น้องสามารถเอามาซื้อเครื่องมือแพทย์ เพราะคนซื้อรถเขาไม่ใช่คนจนครับ เขาก็มีทางที่จะซื้อได้ ทำไมเราไม่เอาเงินเหล่านี้มาช่วยคนจนจริงๆเราไปสนับสนุนให้คนซื้อรถจราจรก็ติดขัดต้องซื้อน้ำมันจากต่างประเทศ ยิ่งเปลืองรวมแล้วเสียมากกว่าได้ ถึงกราบเรียนว่าบางเรื่องนโยบายดูผิวเผินดูผิวเผินไม่เกี่ยวกับเราใครอยากซื้อรถเขาลดให้แสนบาทภาษีก็ช่างหัวเขาไปเราไม่เสียหายอะไร เราไม่นึกว่าเงินเนี้ยสามารถมาสร้างประโยชน์ให้กับบ้านเมืองมาก เอามาสร้างโรงพยาบาลสร้างโรงเรียนสถาบันต่างๆได้ประโยชน์ อันนี้คือสิ่งที่อยากให้พี่น้อง ระลึกถึงนะครับที่ผมกล่าวเรื่องนี้เพราะสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองครับ มีการประกาศว่า มหาวิทยาลัยทั่วโลกสี่ร้อยแห่ง ที่ติดอันดับเป็นมหาลัยดี มีคุณภาพประเทศไทย ติดมหาลัยเดียว ทำไมครับ ผมได้เรียนผมได้ยินอาจารย์ในมหาลัยของจุฬา ท่านบอกว่า หนึ่งเนื่องจากเขาวัดจากการวิจัย และเราก็ทำวิจัยน้อย ทางด้านวิทยาศาสตร์เราไปทำวิจัยด้านสังคมเชื่อมาก สองงบประมาณเพื่อการวิจัยถูกตัดครับ พี่น้องครับมันมากขนาดไหนรัฐบาลต้องตัดเงินวิจัยของมหาวิทยาลัยมันกี่หมื่นล้านครับก็ตัด ปรากฏว่า รัฐบาลท่านอภิสิทธิ์ให้ไว้ปีละ สองพัน ล้าน รัฐบาลยิ่งลักษณ์เข้ามาปีแรกตัดเหลือแปดร้อยล้าน แล้วปีนี้ตัดเหลือสี่ร้อยล้าน มันไม่ได้มากมายอะไรเลยครับพี่น้องแค่สี่ร้อยล้านแค่แปดร้อยล้านแค่สองพันล้านไม่มากเมื่อเทียบกับสามหมื่นล้าน เทียบกับแสนล้าน ที่เราจะเสียไปกับ ความผิดพลาดในการรั่วไหลนโยบายช่วยพี่น้องเกษตรกร ผมนึกบอกว่าคนส่วนใหญ่จะไม่รู้ว่าเขาได้รับผลกระทบอย่างไร ในที่มหาวิทยาลัยของเราไม่ติดอันดับเลยครับ เพราะเงินวิจัยไม่มี รัฐบาลไปตัดดูสิครับ สองพัน ล้านยังตัดให้เหลือสี่ร้อยล้าน ในขณะที่เสียไปกับเรื่องนั้น สองหมื่น ล้านไม่เสียดาย ผมบอกว่าประโยชน์สูงสุดอยู่ตรงไหนพี่น้องต้องคิดนะครับ เรื่องอย่างนี้ยากที่คนทั่วไปจะเข้าใจเว้นแต่เราจะเข้าใจลึกซึ้งว่าอ้อประโยชน์ของชาติคืออะไรเพราะ ภาษีทุกบาทที่เขารัฐบาลใช้คือเงินเรานะครับ ภาษีมาจากพี่น้องนะครับพี่น้องทำนาพี่น้องทำไร่พี่น้องรับจ้างพี่น้องค้าขายภาษีไม่ทางตรงก็ทางอ้อมพี่น้องซื้อของชิ้นหนึ่งภาษีมูลค่าเพิ่มเอาไปแล้ว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ พี่น้องไม่รู้หรอกครับเพราะเราจ่ายทุกวันพี่น้องสูบบุหรี่มือนึงเสียไปแล้ว พี่น้องดื่มน้ำแก้วนึงเสียไปแล้ว เงินเหล่านี้มารวมกันเป็นงบประมาณแผ่นดินเพื่อให้รัฐใช้แทนเราเพราะฉะนั้นคนที่ใช้แทนเราถ้าเขารู้จักคุณค่าเงิน เขาใช้เพื่อประโยชน์ของเราแต่ถ้าเขาไม่เห็นคุณค่าเขาใช้โดยถือว่าประชาชนไม่รู้และไปใช้ในสิ่งที่ไม่จำเป็น ทั้งที่คือเลือดเราเหงื่อของเรา อยากให้พี่น้องเข้าใจคนเสียภาษีเขาเข้าใจครับพี่น้องครับผมได้ยินคนเสียภาษีนี่เจ็บปวดครับ เขาบอกกว่าเขาจะทำงานเก็บภาษีเก็บเงินได้แล้วหักภาษีให้กับรัฐเนี่ยมันไม่ใช่อยู่ดีๆก็เกิดขึ้นแต่เราเห็นรัฐเอาไปใช้ในสิ่งที่ได้ประโยชน์น้อย เขาก็เสียดายเขาเสียใจ สิ่งนี้คือสิ่งที่ผมได้ยินเกือบทุกวันครับ ผมได้ยินคนเถียงกับสรรพากรสรรพากรจะปรับเขาเสียภาษีไม่ครบเขาบอกมันเจ็บปวดแล้วมานึกดูว่าภาษีกว่าจะสู้กับสรรพากรเขามีหน้าที่ต้องจ่ายแต่ว่าเขาบอกเขาควรจะจ่ายแค่นี้แต่สรรพากรจะเอาแค่นี้ซึ่งความจริงพลเมืองดีก็ต้องจ่ายภาษีแต่เขาบอกว่าเมื่อนึกว่าภาษีที่รัฐเก็บเขาไปไปใช้สิ่งที่ฟุ่มเฟือยไม่เป็นประโยชน์เขาเจ็บใจ รู้สึกเจ็บปวด ผมก็อยากให้พี่น้องได้ตระหนักร่วมกันในเรื่องนี้ผมเล่าเรื่องนี้พี่น้องฟังเพราะ ผมคุยกับ อาจารย์ในมหาวิทยาลัย ท่านก็บอกว่า เสียดายจริงๆในรัฐบาลคิดเรื่องหาเสียงมากกว่าประโยชน์ส่วนรวม ผมถามทำไมอาจารย์คิดอย่างนั้นผมเขาบอกว่าเงินวิจัยสมัยคุณอภิสิทธิ์เป็นนายกนี่ให้ปีละ สองพัน ล้านบาทปีนี้งบประมาณมันมากกว่าสมัยคุณอภิสิทธิ์แล้ว มันน่าจะเพิ่มขึ้นมาจาก สองพัน ล้านเป็น สามพัน ล้านกลับไปตัด เหลือแปดร้อยล้าน สมัยเนี่ยครับงบประมาณโบตัดเหลือสี่ร้อยล้าน พี่น้องครับที่กล่าวเรื่องนี้เพราะ การวิจัยเป็นเรื่องสำคัญมากประเทศที่เขาพัฒนาได้เนี่ยเขามีความรู้ไม่ใช่ไปลอกเข้ามาอย่างเดียวครับ เขาศึกษาวิจัยในเรื่องต่างๆจนมีความรู้และนำความรู้เหล่านี้มาใช้ในการพัฒนาประเทศนี่คือสิ่งสำคัญมากและคนไทยเราก็เก่ง นักวิชาการในมหาลัยของเราดูแพทย์สิครับเมื่อวานนี้ศิริราชคิด คิดเรื่องใหม่แห่งครั้งแรกในโลกเรื่องสเต็มเซลล์ เราไม่ด้อยกว่าคนอื่นขอให้เรามีทุนให้เขาทำงาน แต่เราสู้เขาได้ แต่รัฐบาลกลับไปตัดงบประมาณของหน่วยงานเหล่านี้จึงเป็นเรื่องที่น่าเสียดายพี่น้องครับผมก็กราบเรียนเรื่องนี้ในฐานะที่ว่าเราต้องเอาความจริง ผมเชื่อว่าในระบอบประชาธิปไตยนั้นพี่น้องมีสิทธิ์ที่จะได้ความจริง ระบอบประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าใครโกหกเก่ง ถือว่าคนนั้นเก่ง ไม่ใช่ครับ ระบอบประชาธิปไตยคือระบบที่ประชาชนต้องมีสิทธิ์ได้ความจริงไม่ใช่ได้แต่สิ่งที่โกหกเหมือนเรื่องที่ท่านสุเทพเล่า ความจริงแล้วถ้าเราเปรียบเทียบระหว่างรัฐบาลของ
จะพลอยได้รับประโยชน์จาก
เพราะรถ เคลื่อนสี่ล้อได้ผมก็มีรถจิ๊บอยู่หนึ่งคันเดี๋ยวนี้ยังอยู่ครับอายุก็พอๆกับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ แต่เดี๋ยวนี้สภาพมันเปลี่ยนไปแล้วเห็นไหมครับมาจากกรุงเทพมานครนายก นี่ถ้าเป็นสมัยเมื่อสี่สิบสามปีที่แล้วผมกว่าจะถึงก็ดึกนะครับ แต่วันนี้ชั่วโมงกว่าก็ถึงแล้วมันเปลี่ยนไปในแง่ความเจริญของโครงสร้างถนนหนทางโครงสร้างของ สิ่งต่างๆก็ดีขึ้น การเมืองพี่น้องก็มีสิทธิ์มากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่มันมากับสิ่งที่ดีมันก็มีความเลวก็มีเหมือนกันเช่นระบบการเมืองธุรกิจการเมืองระบบโกงเลือกตั้งระบบซื้อเสียงเมื่อสี่สิบสามปีที่แล้วไม่มีคำว่าซื้อเสียงครับ อย่างดีที่สุดก็คือ แจกปลาทูเค็ม นั่นแหละครับหนักที่สุดแต่เดี๋ยวนี้ผมว่าครึ่งสภาครับมากกว่าครึ่งสภาของนักการเมืองผมว่ามาจากระบบเงิน ถ้าคนใช้เงิน แล้วจะไม่โกง ผมว่ายากนะครับ วันนี้เราจึงได้ยินการทุจริตโกงกินมากว่าประเทศไทยนี่มีการโกงกินมากถามว่าจริงไหม จริงฮะมันมาจากอะไรมันก็มาทั้งฝ่ายข้าราชการและฝ่ายการเมืองและฝ่ายอื่นแล้วมันคำรามมาถึงท้องถิ่นใช่ไหมครับพี่น้องครับ ท้องถิ่นเราอบต. เทศบาล หมู่บ้านตำบลก็มี แต่ว่ามันไม่ได้ทั้งหมดหรอก เหมือนที่เราได้ยินพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวบ้านเมืองมีทั้งในบ้านเมืองมีทั้งคนดีและไม่ดี ไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองเป็นปกติเรียบร้อยจึงไม่ใช่ทำให้ทุกคนเป็นคนดีเหมือนกันหมด แต่ส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง อย่าให้คนดีอย่าให้คนไม่ดีมีอำนาจ ก่อความเสียหายกับบ้านเมือง อันนี้คือความเป็นจริงของทุกสังคมไม่ว่าสังคมหมู่บ้านสังคมตำบลสังคมอำเภออำเภอสังคมจังหวัดหรือสังคมระดับประเทศมันเป็นความจริงครับ แต่ว่า แน่นอนที่สุดคนทั้งหลายที่เลือกผู้แทนก็อยากจะเลือกคนดี แต่บังเอิญมันมีเรื่องของ ธุรกิจการเมืองคือการเมืองแบบใช้เงิน เข้ามามากขึ้น สมัยก่อนอุปสรรคประชาธิปไตยเราพูดว่าทหารยึดอำนาจ เดี๋ยวนี้ทหารยึดอำนาจไม่มีแล้ว ทหารมีวุฒิภาวะรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ควรทำแล้วแต่คนไม่นึกว่าอุปสรรค ที่มาใหม่ก็คือธุรกิจการเมืองซื้อทุกอย่างที่ขวางหน้า วันนี้ก็ยังมีอยู่ครับดังนั้นกระบวนการประชาธิปไตยของเราก็ไม่ค่อยราบรื่นเพราะองค์กรทั้งหลายไม่ทำหน้าที่ตัวเองโดยสมบูรณ์ ความจริงในโลกประชาธิปไตยนั้นการคานอำนาจระหว่างฝ่ายนิติบัญญัติคือฝ่ายพวกผมเนี่ยครับฝ่ายออกกฎหมาย ฝ่ายบริหารคือฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายศาล ฝ่ายออกกฎหมายจะมาจับเองตัดสินเองไม่ได้ ฝ่ายนี้ออกกฎหมายฝ่ายรัฐบาลบริหารเป็นผู้จับกุมผู้กระทำผิดฝ่ายศาลเป็นผู้ตัดสินว่าผิดหรือไม่ เขาแบ่งอำนาจออกไปอย่างนี้ นั้นถ้าเราแต่ละอำนาจปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองโดยสมบูรณ์บ้านเมืองก็ไปได้โดยราบรื่น แต่วันนี้กลไกไม่ได้เป็นอย่างนั้นครับกลไกบางตอน มีปัญหาเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาตไม่ทำหน้าที่ของตัวเองโดยสมบูรณ์เช่นกระบวนการยุติธรรม ไม่ใช่มีแต่ศาลนะ ศาลจะตัดสินคดีได้ต้องอัยการฟ้องใช่ไหมครับพี่น้องครับอัยการจะฟ้องได้ตำรวจต้องสอบสวนก่อนนี่เป็นคดีอาญา ถ้ากระบวนการตั้งต้นตำรวจ ไม่ทำหน้าที่ตัวเองโดยสมบูรณ์หรืออัยการไม่ซื่อตรง ศาลไม่สามารถตัดสินคดีนั้นอย่างเที่ยงธรรมได้เพราะศาลไปฟังข้างนอกไม่ได้ศาลจะมาถามพี่น้องว่าเรื่องจริงๆเป็นยังไงทำไม่ได้ศาลต้องฟังจากสำนวนที่ตำรวจอัยการทำขึ้นมาเพราะกระบวนการทั้งหมดเหล่านี้จึงต้องอาศัยคนที่ มีคุณธรรมมีจริยธรรมเป็นคนดีไม่บิดเบือนไม่เบี่ยงเบน เพราะนั้น แต่ละระดับจึงต้องทำหน้าที่ของตัวเองโดยสมบูรณ์แต่ปัญหาว่าขณะนี้เป็นอย่างไร ผมเชื่อพี่น้องก็เห็น ตำแหน่งทั้งหลายก็วิ่งเต้นกัน บางตำแหน่งก็ต้องวิ่งไปต่างประเทศ มันมันไม่ได้เป็นไปตามกระบวนการที่ชอบธรรมที่ควรจะเป็นคนเหล่านี้ก็ไม่ตระหนักว่าหน้าที่ตัวเองคืออะไรก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาใจผู้ซึ่งให้ตำแหน่งตัวเอง แม้กระทั่งสิ่งนั้นไม่เหมาะสมก็ยอม มันก็ทำให้กระบวนการมีอันเป็นไป ผมต้องเรียนพี่น้องว่าอันนี้คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนทั้งหลายต้องตระหนักร่วมกันนะครับความจริงเรื่องที่พูดมาทั้งหมดก็ออกจะหนักหัวหน่อยพี่น้องครับไม่ใช่เรื่องสนุกแต่ผมคิดว่าเป็นสาระสำคัญเป็นหัวใจของการปกครองในระบบประชาธิปไตยบ้านเมืองนี้ไม่ได้มีเฉพาะผู้แทนราษฎรรัฐบาลศาลแต่มีองค์กรข้าราชการซึ่งเป็นมือไม้เครื่องมือที่รัฐบาลใช้ในการบริหารประเทศรัฐบาลใช้อำนาจ ข้าราชการก็มีหน้าที่ปฏิบัติไปตามนโยบายมีอำนาจในการปฏิบัติตามที่กฎหมายให้ไว้ถ้าตรงไปตรงมาไม่มีปัญหาเลยครับแม้กระทั่งเรื่องที่ท่านสุเทพพูด ถ้านายกอภิสิทธิ์ ทำผิดสั่งให้ฆ่าคนถ้าท่านสุเทพไปสั่งให้ฆ่าคนท่านสุเทพก็ต้องรับผิดตามกฎหมายไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้ทำแล้วบิดเบือนเจตนาเพื่อที่จะ หาเหยื่อเพื่อที่เขาจะออกกฎหมายยกเว้นโทษเพื่อพวกตัวเองได้พ้นโทษอย่างนี้ไม่ได้ไม่ได้ครับ การปรองดองที่ดีที่สุดไม่ใช่ออกพระราชบัญญัติปรองดองแห่งชาติครับ การปรองดองที่ดีที่สุดคือใครทำผิดต้องรับผิดใช่ไหมครับพี่น้องครับใครไม่ทำผิดอย่าต้องรับผิด การปรองดองที่สุด ดีที่สุดไม่ใช่ การทำให้คนผิดพ้นผิด และไม่ใช่ทำให้คนที่ไม่ผิดต้องรับโทษไม่ใช่ครับการปรองดองที่ดีที่สุดคือใครทำอะไรก็ต้องรับสิ่งนั้น พวกผมจึงไม่เห็นด้วยกับกฎหมายปรองดองซึ่งเขียนมายกเว้นโทษให้กับคนที่ทำผิด ทางการเมืองตั้งแต่ปีสี่แปดถึงปีสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ครับ อย่างที่ท่านสุเทพพูดก็คือว่าเผาจวนก็ไม่ผิดและมีมาตราหนึ่งมาตราเจ็ดยังเขียนไว้อีกครับนอกจากไม่ผิดทางอาญาแล้วฟ้องเรียกค่าเสียหายก็ไม่ได้ด้วยครับพี่น้องไปดูกฎหมายนะ อันนี้คือเจตนาชัดเจนว่าจะช่วยพวกตัวเองนั้นเราก็ไม่เห็นด้วยและเห็นว่ามันไม่ยุติธรรมวิธียุติธรรมที่สุดก็คือใครผิด ให้เขารับผิด ลงโทษไปครับ มิฉะนั้นคนที่ไม่ทำผิดก็เสียกำลังใจหมดเพราะคนส่วนใหญ่ไม่ใช่คนทำผิดครับ อันนี้คือส่วนหนึ่งที่อยากให้พี่น้องได้มีส่วนร่วมตระหนักร่วมกัน พวกเรา ทำหน้าที่ในสภาผมเป็นผู้แทนราษฎรมานานกว่าทุกคนและพี่น้องครับผมอยู่ในสภามาสี่สิบกว่าปีแล้วอยู่กับประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับไม่เคยเปลี่ยนแปลงไม่ว่าพรรคจะขึ้นจะลง จะรุ่งเรืองหรือจะตกต่ำผมก็ใจเดียวไม่เคยคิดหวั่นไหวแยกพรรคไปอยู่ที่อื่น แล้วก็ภูมิใจ ที่ได้อยู่พรรคนี้เพราะว่า ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน แล้วไม่ออกนโยบายอะไรที่ทำให้ประชาชนอ่อนแอ หลายเรื่องเราช่วยพี่น้องประชาชนแต่ไม่ได้ช่วยแบบเขาเรียกว่าประชานิยมชนิดทำให้สังคมเสื่อมลง ประชาชนอ่อนแอลงไม่ครับบางเรื่องพี่น้องได้ประโยชน์เช่นผู้สูงอายุ ได้เบี้ยผู้สูงอายุห้าร้อยบาทก็เริ่มต้นประชาธิปัตย์นี่แหละครับเป็นคนทำความจริงถ้าพูดต่อไปว่าสมัยคุณทักษิณเนี่ยไม่ให้เลยแม้แต่บาทเดียวนะฮะ เพิ่งมาเห็นคุณค่ามาตอนคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยครับว่าเออนโยบายที่ประชาธิปัตย์เขาทำมาก็เลยไม่กล้ายกเลิกแต่เบิ้ลให้หน่อยคือเคยได้ห้าร้อยก็เพิ่มเป็นหกร้อย อายุเพิ่มขึ้นก็ได้ไปถึงเจ็ดร้อย แปดร้อยถึงพันซึ่งคนก็พอใจเราก็พอใจที่รัฐบาลไม่เลิกนโยบายที่ประชาธิปัตย์ทำมาไว้หรือเด็กลูกหลานพี่น้องตัวเล็กๆได้กินนม นโยบายนี้ก็เป็นประโยชน์มากวันนี้เกือบยี่สิบปีแล้วครับเด็กได้กินนมเด็กสาวๆหนุ่มๆรุ่นที่โตขึ้นมาในช่วงยี่สิบปีนี้ครับ สุขภาพสรีระดีขึ้นสมองดีขึ้นเพราะได้ดื่มนมตั้งแต่อนุบาลถึงประถมสี่คุณอภิสิทธิ์ก็ขยายถึง ประถมหก วันนี้มีอาจารย์ ที่มหาลัยแพทย์ ที่ขอนแก่น ศาสตราจารย์แพทย์หญิงชวนชมสกลทวัฒน์บอกผมว่าผลจากนโยบายที่ปฏิบัติให้เด็กกินนมนี่แหละต่อไปเด็กเหล่านี้โตเป็นผู้สูงอายุ จะไม่เป็นโรคกระดูกผุกระดูกบางหรือกระดูกอ่อนหรือกระดูกอะไรก็แล้วแต่ครับไม่เป็นโรคกระดูกบางกระดูกอ่อนกระดูกบางหรือกระดูกผุเพราะเห็นว่า ได้แคลเซียมตั้งแต่เด็กๆพี่น้องเห็นไหมครับว่านโยบายเหล่านี้มันเป็นนโยบายที่ช่วยประชาชนแต่ไม่ทำให้คนอ่อนแอ ทำให้คนแข็งแรงขึ้นเราก็ยึดหลักอันนี้ครับในการทำงานก็มีคนบอกว่านโยบายเรามันไม่ตื่นเต้นผมก็ยอมรับว่าไม่น่าตื่นเต้นเพราะมันไม่ค่อยรั่วไหล นโยบายตื่นเต้นนโยบายที่ว่าจ่ายเงินเป็นแสนเป็นล้านแล้วก็รั่วไหลกินกันคืนโครมอย่างนั้นสนุกแต่ของเราไม่ครับ นโยบายเรามุ่งเรื่องให้คนมีการศึกษาให้คนช่วยตัวเองมากๆมันเราก็ย้ำเรื่องพวกนี้มาโดยตลอดพี่น้องครับผมก็กราบเรียนให้พี่น้องได้รับทราบพี่น้องครับ เข้าใจว่าเป็นคนสุดท้ายที่พูดกับพี่น้องก็ดีใจได้มาที่นครนายกอีกนะครับก็หวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องยังเป็นกำลังใจให้กับประชาธิปัตย์และก็ถึงอย่างไรเราจะเป็นฝ่ายค้านกี่ปีไม่สำคัญแล้วครับ เป็นจนตายก็ไม่เป็นไรครับ แต่ขอให้เราได้ทำหน้าที่ตามอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์นั่นก็คือทำหน้าที่รักษาชาติบ้านเมืองรักษาสถาบันแล้วก็เป็นปากเป็นเสียงพี่น้องอย่างแท้จริงไม่ใช่เข้าไปเพื่อทำลายเพื่อผลประโยชน์เราไม่ใช่ทำธุรกิจการเมืองพี่น้องครับ ไม่ใช่ทำธุรกิจการเมืองและไม่ได้เข้าไปแสวงหาประโยชน์เพื่อกำไรเพื่อตัวเองเราไม่มุ่งเราไม่ต้องการอย่างนั้นแต่เราทำเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องจึงหวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องส่วนใหญ่ซึ่ง ได้ติดตามงานการเมืองมาบ้าง จะได้สนใจติดตามบทบาทของพรรคประชาธิปัตย์ต่อไปและพี่น้องคงไม่ทอดทิ้งอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้กับหัวหน้าพรรคคุณอภิสิทธิ์นะครับซึ่ง เราจะหาคนที่เสียสละคนที่ทำงานตั้งใจทำงานอย่างแท้จริง ไม่ใช่เบื่องานอื่นแล้วก็มาทำงานการเมืองไม่ใช่ครับพวกผมเนี่ยมุ่ง ผมเนี่ยตั้งใจในชีวิตมาเป็นนักการเมืองครับ ระหว่างเป็นผู้สากับเป็นนักการเมืองผมก็เลือกมาเป็นนักการเมืองเพื่อทำงานเป็นปากเสียงให้กับพี่น้องไม่ใช่มาเพื่อประโยชน์ว่าเออที่นี่มันมีงานดีรวยเร็วไม่ใช่อย่างนั้นครับ เรามาทำเพื่อประโยชน์ของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงและหลายคนในพรรคก็คิดอย่างนี้ครับคือมองประโยชน์ของประชาชนเป็นที่ตั้งก็หวังอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะให้กำลังใจกับพรรคประชาธิปัตย์และคนของประชาธิปัตย์ต่อไปครับพี่น้องครับผมขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ